ถ้าสั่งซื้อ4ผืนเนาะสั่งซื้อ4ผืนวันนี้ 1,000 บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าเลือกซื้อเลือกช็อปได้เลยเพราะว่ารับม่วงแดง2ชิ้นแล้วก็น้ำตาลแดง2ชิ้นก็ได้นะคุณลูกค้าค่ะเผื่อคุณลูกค้าซื้อไปเป็นของฝากด้วยแล้วก็ซื้อนะคะเอาไปตัดชุดของเราเองด้วยนะคะคุณลูกค้านะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็อีกหนึ่งผืนอีกหนึ่งสีค่ะ สีนี้สวยสีนี้เป็นสีที่แบบว่าพอดีสวยมากๆนะคะจะเป็นสีน้ำตาลจะเป็นสีน้ำตาลแดงค่ะ ผืนนี้สีน้ำตาลแดงผืนนี้สีน้ำตาลแดงนะคะเย็บตรงให้เรียบร้อยเหมือนเดิมคุณลูกค้าขาทุกผืนเย็บตรงให้เรียบร้อยแล้วนะทุกผืนเย็บตรงให้เรียบร้อยคุณลูกค้าสามารถนำไปใส่นำไปใช้งานได้เลยนะคะคุณลูกค้านะแต่ถ้าคุณลูกค้านะคะจะนำไปแปรรูปนุ่มขอแนะนำนะคะให้รีดผ้าให้เรียบก่อนจากนั้นอัดผ้ากาวเต็มผืนค่ะอัดผ้ากาวเต็มผืนนะคะแล้ววางแพทเทิร์นตัดเย็บได้เลยอยากตัดเป็นรูปแบบไหนอะไรยังไงก็ตัดได้เลยคุณพี่ขายินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะที่ชื่นชอบสนใจวันนี้คุณลูกค้าคะงานผ้าไทยผ้าโสร่งนะคะก็มีให้เลือกถึง4เฉดสีถ้าอยากซื้อทั้ง4ผืนเลย4เฉดสีเลยใช่ไหม4ผืนวันนี้ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าค่ะนอกจากจะซื้อไปใช้งานเองนะเรายังสามารถซื้อเป็นของขวัญของฝากนะคะให้กับผู้หลักผู้ใหญ่ได้ด้วยนะคะแล้วที่สำคัญมากไปกว่านั้นอย่าลืมนะทางร้านนะคะรับทำนะคุณลูกค้าขามารายกรจัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลยค่าทำแค่50 บาทคุณลูกค้าคะอย่างเช่นคุณลูกค้าสั่งซื้อ4ผืนใช่ไหม4ผืน 1,000 บาทแล้วทำมาลายกรทั้งหมดเลยนะคะเพิ่มอีก200 บาทก็จะเป็น 1,200 บาทแค่นั้นแหละค่ะคุณลูกค้าคะคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งทำเข้ามาได้เลยยินดีและก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะเพราะว่าคุณลูกค้าบางท่านเนาะเผื่อซื้อไปเป็นของรับไหว้ผู้ใหญ่นะคะเป็นแบบผู้ชายใช่ไหมเราก็ซื้อเป็นเนี่ยแหละมาลายกรเป็นผ้าโสร่งโอเคไหมคุณลูกค้าคะแต่ถ้าเป็นของคุณผู้หญิงนะคะเราก็สามารถซื้อนะคะเป็นมาลายกรนะคะเป็นผ้าถุงเนาะเป็นผ้าถุงเย็บแล้วเนาะที่เป็นผ้าคัตตอนพิมพ์ลายคุณลูกค้าคะสวยๆแบบนี้เลยเนี่ยเป็นแบบนี้นะราคาพวงละ129 บาทคุณลูกค้าก็สามารถติดต่อสั่งซื้อได้เช่นเดียวกันคุณลูกค้าอยากได้กี่ชิ้นบอกนะแต่ถ้าสั่งซื้อ10ชิ้น 1,290 บาทเดี๋ยวทางร้านแถมให้ฟรีอีก1พวงแล้วก็จัดส่งฟรีทั่วไทยพื้นที่ห่างไกลไม่บวกเพิ่มเก็บเงินไปทางหน้าบ้านได้เลยค่ะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคุณลูกค้านะคะสะดวกซื้อแบบไหนบอกได้เลยคุณลูกค้าบางท่านบอกว่าซื้อไปเป็นของรับไหว้ผู้ใหญ่งานแต่งเนาะที่บ้านจะจัดงานแต่งนะคะอยากซื้อเป็นของรับไหว้ให้กับผู้ใหญ่นะคะซึ่งนะคะคุณลูกค้าขาแกะเชือกตรงนี้ออกที่เรามัดผ้าไว้แกะออกมายังใช้งานได้เหมือนเดิมค่ะคุณลูกค้าขามันก็เป็นผ้าเป็นผืนแบบนี้แหละสวยงามแล้วก็พรีเมียมมากๆด้วยสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบสนใจสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยกดติดตามกด subscribe นะคะที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยของเราไว้เรียบร้อยแล้วเนาะคุณลูกค้านะคะสามารถติดต่อเลือกช็อปเข้ามาได้เลยอยากสั่งซื้อผ้าไปตัดเองหรือว่านะคะสนใจนะคะให้ทางร้านตัดให้นะคะไม่ว่าจะเป็นชุดไทยสวยๆเหมือนที่นุ่มใส่อยู่ตอนนี้นะคะชุดเดรสสั้นชุดเดรสยาวเราทำได้หมดเลยคุณลูกค้าคะยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆนะคะยังไงวันนี้นุ่มก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะคุณพี่วุฒิชัยนะคะอยู่อำเภอบ้านค่ายค่ะจังหวัดระยองยินดีแล้วก็ขอบพระคุณมากๆเดี๋ยวสวยถูกใจเดี๋ยวมาสั่งซื้อเพิ่มเติมนะคะพี่ขอบพระคุณมากๆค่ะ